ส่วนในวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับรัฐบาลขอเชิญชวนประชาชนร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลครับ ในวันอังคารที่ สิบสี่ มกราคมนะครับเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจะมีกำหนดการพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ถวายพระราชกุศลโดยส่วนกลางจะจัดขึ้นณท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานครในส่วนภูมิภาคจัดณศาลากลางจังหวัดหรือสถานที่ที่เหมาะสมต่อมาเวลา เก้านาฬิกาตรงครับมีพิธีทางศาสนามหามงคลถวายพระราชกุศลโดยส่วนกลางจัดขึ้นณท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานครส่วนภูมิภาคณศาลากลางจังหวัดหรือสถานที่ที่เหมาะสม ต่อมาในช่วงเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกาครับมีกิจกรรมชมการแสดงโขนณลานพระปฐมบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช นอกจากนี้ก่อนหน้านั้นหนึ่งวันวันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคมนะครับขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนสวมเสื้อเหลืองหรือชุดไทยร่วมขบวนแห่ไม้ค้ำโพเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเริ่มจากบริเวณสนามหลวงที่มณฑปพระเขี้ยวแก้วตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเคลื่อนขบวนไปยังพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารหรือวัดโพเพื่อประกอบพิธีในพระอุโบสถและตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาครับเคลื่อนขบวนเครื่องถวายราชสักการะจากลานโพลังกาวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารไปยังลานหน้า ขออภัยครับไปยังหน้าลานพระปฐมบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่งสะพานพระพุทธยอดฟ้ากรุงเทพมหานคร
ทั้งนี้ด้วยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษา โดยในวันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับพระชนมวารได้ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า วัน เป็นสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราช แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ใช้ชื่อการจัดพระราชพิธีว่า การจัดงานพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ตั้งการพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุประทาน ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย ในพระบรมมหาราชวัง ในวันที่ สิบสี่ มกราคม
สำหรับพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานถวายแด่สมเด็จพระบรมราชบุพการีเป็นราชประเพณีที่พระมหากษัตริย์ทรงปฏิบัติสืบมาช้านานด้วยทรงพระราชอนุสรณ์คำนึงถึงพระราชกรณียกิจพระมหากรุณาธิคุณและวันสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับสมเด็จพระปฐมบรมราชบุพการี ในโอกาสต่างๆ เช่น วันที่เสด็จขึ้นทรงราชย์และวันที่พระชนมพรรษาเวียนไปเสมอเท่ากัน มีทั้งโอกาสที่เวียนมาเป็นครั้งแรกเรียกว่าสมมงคล หมายถึงเสมอกันหรือเท่ากัน และเวียนมาเป็นสองเท่าเรียกว่าทวีธาภิเษก โดยปรากฏพระราชพิธีในโอกาสดังกล่าวในรัชสมัยรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่ห้า และรัชกาลที่เก้า อันเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามของพระมหากษัตริย์ของชาติไทยที่ทรงสร้างแบบอย่างความกตัญญูกตเวทิตาต่อสมเด็จพระบรมราชบุพการีให้ราษฎรยึดถือเป็นแบบอย่าง